สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ มาพบกับบทเรียนออนไลน์ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 กับคุณครูพวงน้อยพัฒนบุรี โรงเรียนวัดลาดประดุก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานนทบุรีเขต 2 ค่ะ ในเนื้อหา เรื่อง ระนาบ จุด และการใช้จุดแสดงตำแหน่งค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถบอกลักษณะของระนาบ จุด และการใช้จุดแสดงตำแหน่งได้ค่ะ นักเรียนคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนเนื้อหากันนะคะ เรามาสนุกกับกิจกรรมนี้ก่อนค่ะ กิจกรรมนี้นะคะ จะมีลักษณะของรูปสัตว์นะคะ อยู่บนแผ่นกระดาษ ที่นักเรียนเห็นอยู่นะคะ เป็นรูปสัตว์อะไรเอ่ยคะ เรายังไม่ทราบ แล้วเรามี ตัวเลขอยู่บน กระดาษแผ่นนี้ด้วยใช่ไหมคะ อ้าวเราจะมาดูว่าเป็นสัตว์อะไร เรามาดูคำสั่งเขาให้เราทำอะไรคะ เขาบอกว่าให้เราลากเส้นต่อจุดใช่ไหมคะ1ถึง10ตามลำดับค่ะ1ถึง10ก็คือจำนวนนับนั่นเองนะคะ เราเรียงจาก1ไปถึง10เราลากเส้นใช่ไหมคะ ลากเส้นเลยค่ะลูก1เริ่มที่1ใช่ไหมคะ1ไป2 2ไปอะไรคะลูก ไป3 3ไป4เก่งมาก4ไป5 5ไป6ถูกต้องค่ะ6ไปอะไรคะลูก ไป7 7ไปอะไรต่อคะ8ค่ะ8ไป9จาก9ไปอะไรลูก ไป10ครบไปยังคะ ครบแล้ว พอครบแล้ว นักเรียนดูนะคะ ตอนนี้เราจะได้รูปสัตว์ออกมาแล้วนะคะว่า เป็นตัวอะไรเอ่ย จะเป็นรูปลักษณะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ เป็นอย่างนี้ ตามจอของนักเรียนเลยนะลูก เด็กๆคะเห็นไหมเป็นรูปอะไรเอ่ย ใครตอบได้บ้างคะ อ้าวเก่งมากเป็นรูปอะไรลูกสุนัขใช่ไหมคะนอกจากสุนัขแล้วบนกระดาษแผ่นนี้ บนรูปนี้มีอะไรอีกนะคะ มีอะไรเอ่ย เป็นรูปกบนะคะ ซึ่งอยู่บนแผ่นกระดาษนี้ เรามีอะไรที่เราได้ต่อจุดลูก เรามีจุดกำหนดใช่ไหมคะ เราจึงจะต่อได้ถูกต้องนะคะ อยู่บนกระดาษแผ่นนี้ลักษณะของกระดาษเป็นยังไงคะลูก เรียบ แบน ราบใช่ไหมคะ โอเค เก่งมากค่ะลูก เราไปเรียนในเนื้อหากันเลยค่ะ เนื้อหาที่จะเรียนนะคะก็คือเรื่องระนาบ ระนาบมีลักษณะเป็นอย่างไร นักเรียนสังเกตโต๊ะตัวนี้นะคะ โต๊ะตัวนี้ บนโต๊ะ พื้นบนโต๊ะเป็นอย่างไรคะ ถ้านักเรียนสังเกตดูจะมีลักษณะแบนราบใช่ไหมคะ เรียบ เหมือนกับโต๊ะของนักเรียนที่นักเรียนใช้เรียน หรือโต๊ะที่นักเรียนทำการบ้านอยู่ หรือโต๊ะรับประทานอาหารของนักเรียนใช่ไหมคะ ค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ นักเรียนคะ รูปนี้คือ พื้นห้องใช่ไหมคะ พื้นห้องมีลักษณะเป็นอย่างไรเหมือนกันคะ แบนราบเหมือนกัน แล้วก็เรียบ ใช่ไหมคะ โอเค ทีนี้มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือรูปหน้าจอทีวี เป็นไงคะ หน้าจอทีวี ลักษณะเขาเป็นอย่างไรเหมือนกันคะ แบนราบ เรียบ ใช่ไหมคะ ค่ะ นักเรียนคะ ลักษณะที่คุณครูได้ยกตัวอย่างให้กับนักเรียน ทั้งหมดนะคะ เป็นลักษณะเป็นอย่างไร สิ่งที่มีลักษณะแบนราบ เรียบ และมีอาณาบริเวณไม่จำกัดนะคะ เรียกว่าระนาบค่ะ เช่น เราสามารถเขียนรูปเรขาคณิตบางอย่างนะคะ เช่นจุด เส้นตรง รูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม รูปวงกลมนะคะ เราสามารถเขียนบนระนาบได้ทุกรูปค่ะ ค่ะ นักเรียนคะ เรื่องระนาบเราได้เรียนผ่านมาแล้วเมื่อกี้คุณครูคิดว่านักเรียนคงเข้าใจอย่างดีนะคะ ทีนี้เรามาดูเนื้อหาเรื่องของจุดนะคะ เราเคยเห็นจุดจากที่ใดบ้าง จุดเหล่านี้มีไว้เพื่ออะไรคะ ค่ะ เรามาดูแผนที่ประเทศไทยของเราค่ะ แผนที่ประเทศของเรา นะคะ มีทั้งหมดกี่จังหวัดคะ เก่งมากค่ะ มีทั้งหมด 77 จังหวัดใช่ไหมคะ ค่ะ ทีนี้นักเรียนคะ โรงเรียนของเราตั้งอยู่ในจังหวัดนนทบุรีใช่ไหมคะ นักเรียนทราบไหม ว่าจังหวัดนนทบุรีของเราเนี่ยอยู่ในภาคใดของประเทศไทยคะ โอ้เก่งมากค่ะ อยู่ในภาคกลางของประเทศไทยค่ะ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับ กรุงเทพมหานครนั่นเอง ที่จุดสีเหลืองใช่ไหมคะ ค่ะ เก่งมากค่ะ ค่ะ นักเรียนคะ นักเรียนสังเกตแผนที่ประเทศไทยของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งนักเรียนสังเกตนะคะว่า จะมีจุดสีแดงๆให้นักเรียนเห็น นะคะ นักเรียนเห็นไหมคะ ค่ะ เก่งมากนักเรียนเห็นแล้ว นักเรียนทราบไหมว่าจุดสีแดงๆนั้น เป็นที่ตั้งของจังหวัดอะไรเอ่ย ค่ะ เก่งมากค่ะ เป็นจังหวัดนนทบุรีของเรานั่นเองค่ะ ค่ะ นักเรียนเห็นไหม พื้นที่ของจังหวัดนนทบุรีของเรามีขนาดเป็นยังไงลูก เล็กมาก ใช่ไหมคะ ค่ะ ใช่ค่ะ นนทบุรีของเรานะคะ จะมีขนาดพื้นที่เนี่ย เล็กเป็นอันดับ3นะคะ ของประเทศไทย ของประเทศนะคะ แต่นักเรียนทราบไหมว่าจำนวนประชากรของเราเนี่ย ในของจังหวัดนนทบุรีเนี่ยหนาแน่นมาก หนาแน่นเป็นอันดับ2รองจากกรุงเทพมหานครนะคะ ค่ะ นักเรียนคะ จังหวัดนนทบุรีของเรานะคะ ทิศเหนือนะคะ จะติดต่อกับจังหวัด พระนครศรีอยุธยา และ จังหวัดปทุมธานีนะคะ ค่ะ ต่อไป ทิศตะวันออกนะคะ ทิศตะวันออกและทิศใต้นะคะ จะติดต่อกับกรุงเทพมหานคร นะคะ ต่อไป ทิศตะวันตกนะคะ ทิศตะวันตกจะติดต่อกับ จังหวัดนครปฐมค่ะ นักเรียนคะ เรามาดูแผนที่ของจังหวัดนนทบุรีของเราบ้างค่ะว่าจังหวัดนนทบุรีของเราเนี่ยประกอบด้วย กี่อำเภอคะ นักเรียนทราบไหมเอ่ย ใครทราบบ้างคะ โอเค เก่งมาก จังหวัดนนทบุรีของเรามีทั้งหมด 6 อำเภอด้วยกันนะคะ เรามาดูกันเลยว่ามีอำเภออะไรบ้าง ค่ะ เรามาดูจุดสีม่วงค่ะ จุดสีม่วงอำเภอไทรน้อย นะคะต่อไปจุดสีส้มค่ะจุดสีส้มอำเภออะไรคะอำเภอบางบัวทองค่ะ ต่อไปจุดสีน้ำเงินค่ะ จุดสีน้ำเงินคืออำเภอบางใหญ่นะคะ ต่อไปจุดสีเขียวค่ะอำเภออะไรคะ อำเภอ ปากเกร็ดนะคะ ค่ะต่อไปสีเหลืองค่ะ อำเภออะไรคะสีเหลืองอำเภอเมืองนนทบุรีนะคะ ต่อไป อำเภอสุดท้ายแล้วนะคะคือจุดสีดำค่ะ จุดสีดำอำเภอบางกรวยนะคะ ค่ะ ค่ะนักเรียนคะเราจะใช้จุดนะคะเพื่อบอกตำแหน่งนะคะโดยใช้สัญลักษณ์นะคะจุด นะคะเขียนแทน คำว่าจุดบนระนาบนั่นเองค่ะ และเมื่อต้องการที่จะเขียนระบุชื่อ นะคะเราจะนิยมใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะที่เป็นพิมพ์ใหญ่แล้วก็ หรือพยัญชนะไทยของเรานั่นเองเพื่อเขียนกำกับจุดไว้นะคะเช่น จุด A จุด B จุดก จุดขค่ะ ค่ะนักเรียนคะเรามาดูกิจกรรมนะคะซึ่งได้กำหนดสถานที่ ตามจุดตำแหน่งต่างๆดังนี้ นะคะนักเรียนดูรูปภาพไปด้วยนะคะ บ้านกิ่งแก้วตำแหน่งจุดบ้านกิ่งแก้ว ตำแหน่งจุดโรงพยาบาล ตำแหน่งจุดโรงเรียน นะคะ ตำแหน่งจุดวัด ตำแหน่งจุดบ้านคุณยายนะคะบอกจุดตำแหน่งไว้เรียบร้อยแล้วคำสั่งให้เราเขียน T H K S และ G กำกับจุดนะคะตามเงื่อนไขที่กำหนด ดังนี้นะคะ จุด T แทนตำแหน่งวัด จุด H แทนตำแหน่งโรงพยาบาล จุด K แทนตำแหน่งบ้านกิ่งแก้ว จุด S แทนตำแหน่งโรงเรียน จุด G แทนตำแหน่งบ้านคุณยายนะคะ ทีนี้เรามีจุดอยู่แล้วใช่ไหมคะบอกตำแหน่งอยู่แล้ว จุด T เดี๋ยวนักเรียนดูตามไปด้วยว่าคุณครูทำถูกไหม นักเรียนทำถูกไหมตรงกันไหมคะ เราไปกันเลยค่ะจุด T ใส่ตรงไหนคะตามแทนตำแหน่งวัด ถูกต้องไหมคะถูกต้องค่ะต่อไปจุด H แทนตำแหน่งโรงพยาบาล โอเคถูกต้องค่ะต่อไปจุด K แทนตำแหน่งบ้านกิ่งแก้ว โอเคถูกต้องค่ะ จุด H แทนตำแหน่งโรงเรียน ถูกต้องค่ะต่อไปจุด G แทนตำแหน่งบ้านคุณยาย ถูกต้องค่ะเก่งมากค่ะนักเรียน ค่ะจากสิ่งที่ได้นักเรียนเรียนมาแล้วนะคะเราจะมาสรุปบทเรียนได้ว่าระนาบมีลักษณะแบนราบเรียบและขยายไปทุกทิศทุกทางนะคะ จุดมีไว้เพื่อบอกตำแหน่งหรือแสดงตำแหน่งและไม่มีความกว้างความยาวค่ะ นักเรียนคะคุณครูขอฝากการบ้านด้วยนะคะ ค่ะนักเรียนสามารถสแกน QR code ได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับชั่วโมงนี้คุณครูขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย